ดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ พี ซี ซี ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปดีๆนะครับ ไว้ไม่ให้เน็ตหลุดนะครับ คือบางทีเนี่ยเน็ตในโทรศัพท์เนี่ยข้างบนน่ะ ที่เขียนว่า H บวกอ่ะบางทีมันจะเป็นตัว H อย่างเดียว คือถ้าเป็นตัว H เวลาเล่นเกมเศรษฐีอ่ะแม่งหลุดเลย คือมันจะขึ้นว่าการเชื่อมต่อไม่เสถียรหรือว่า เป็นอย่างเงี้ย อ่า เล่นไลน์อย่างเงี้ย คุยโทรศัพท์อยู่ดีอ้าวไม่เสถียรอีกแล้วมาเป็นอย่างนี้ ก็วันนี้ผมมีโปรแกรมดีๆนะครับนี่ครับนี่เนี่ยที่ผม ม้วนๆอยู่เนี่ยเออ <laughs> เป็นเกม HSPA Plus นะครับ เป็นแอปที่ป้องกันเน็ตหลุด หรือว่าทำให้สัญญาณเนี่ยเป็น H บวกตลอดเวลานะครับ อ่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ ใช้ง่ายๆครับ คือแค่กดตรงนี้ครับ กดตรงกลางครับ ตรงเนี่ยอ่ะ กดตรงกลางก็ได้ครับ มันก็เต็มหน้าจอแล้วก็กด ปุ่มโฮมออกมา อ่า แค่นี้แหละครับ มันก็สามารถเป็น H บวกได้แล้วครับ แล้วเวลาเล่นเกมก็ เล่นได้แบบไม่มีเน็ตหลุดนะครับ เล่นเกมถีก็ไม่มีแบบไม่มีเน็ตเสถียรนะครับ รับรอง แล้วแต่โปรโมชั่นแต่มันไม่หลุดนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้แอปนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ